สวัสดีกับชาวราศีมีนทุกท่านนะครับชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า มีนาคมนะครับจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับก็จะเป็นชาวราศีมีนซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็ ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับรับเข้าสู่ปีใหม่นี้ก็ให้เป็นปีของมีความสุขความสำเร็จสมหวังในความรักนะครับแล้วก็ มีความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจการงานมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นปีของความร่ำรวยมั่งมีสีสุขตลอดทั้งปีนะครับ และก็ตลอดกาลนะครับก็คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีมีนนะครับดวงเก้าวัน ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามกราคมนี้นะครับก็เป็นเก้าวันแรกของปีนี้นะครับกับการพยากรณ์ ของชาวราศีมีนนะครับจากการเปิดไพ่สำรับทั้งสามสำรับเช่นเดิมนะครับ เอ่อเป็นดวงกว้างๆนะครับก็ย้ำนะครับว่าไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นก็พิจารณาเอารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านอะไรต้าไม่ดีนะครับก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้และก็อะไรต้าผิดพลาดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการ สนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีนนะครับ ดวงเก้าวันแรกของปีนี้นะครับจะเป็นไปในรูปแบบใด มาดูในเรื่องของการงานก่อนนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องของการงานที่จะส่งผลไปถึงในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ทั้งสามสำรับนั้นก่อนจะบันทึกคลิปนะก็ได้มีการ กรีดและก็สับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่เสียเวลาในเรื่องของการสับไพ่กรีดไพ่อยู่นะครับ แต่ว่าก่อนจะเปิดก็จะมีการสับเพิ่มเล็กน้อยนะครับเพิ่มเติมเล็กน้อยในเรื่องของการสับไพ่นะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีมีน นะครับดวงเก้าวันแรกของปีนี้นะครับจะส่งผลไปในลักษณะไหนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกกล่าวผ่านไพ่มาอย่างไรให้กับชาว ราศีมีนบ้างนะครับในเรื่องของการงาน มาดูไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมานะครับ Two of Cups นะครับพลังแห่งความรักความสามัคคีในทิศทางที่ดีนะครับที่ส่งเสริมให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทิศทางที่ดีนะครับคนที่มีคนรักนั้นก็มีพลัง แห่งความรักนะครับก็เป็นช่วยหนุนดวงในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งเสริมให้ชาวราศีมีนนั้นมีพลังในการที่ก้าวไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นในองค์กรนะครับในสถานที่ทำงานต่างๆที่มีมากกว่า หนึ่งคนนะครับ ก็เป็นการทำงานที่มี รู้ใจกันในทิศทางที่ดีเอื้ออาทรต่อกันส่งเสริมกันในการที่มีเป้าหมายที่แน่นอนนะครับในการที่จะร่วมแรงร่วมใจกันไปสู่ของความสำเร็จจุดเดียวกันนั่นเองนะครับพลังแห่งความรักสามัคคีสนิทสนมกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีนะครับไปใบต่อมานะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับความสำเร็จที่ก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่มั่นคงนะครับแม้จะปัดแม้จะสำเร็จมาแล้วในปีที่แล้วนะครับก็ยังมั่นคงแล้วก็เดินหน้าต่อไปแม้จะไม่ได้รวดเร็วอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็เป็นความมั่นคงอย่างถาวรที่มีการดูแลเอาใจใส่ด้วยความทุ่มเทอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความสำเร็จนั้น เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ไปไปต่อมานะ Three of Swords สถานการณ์อะไรที่มันเป็นปัญหาที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับที่เป็นปัญหาให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อจิตใจนะครับ ที่อาจจะเข้ามานะครับอาจจะด้วย อะไรที่เป็นแนวความคิดมากมายของชาวราศีมีนนะครับที่บางทีอาจจะมี แนวความคิดมากมายแต่ว่าอาจจะไม่ได้นำมา ดำเนินการหรือเปล่านะครับที่ทำให้เป็นปัญหารู้สึกต่อจิตใจที่ค่อนข้างจะไม่ค่อย เบิกบานก็ไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่นะครับที่อะไรไม่ค่อยสมหวังเข้ามาอาจจะเป็นด้วยที่ผ่านมานะครับที่ทำให้ชาวราศีมีนนั้นเจอกับสถานการณ์ที่ มันไม่ค่อย เกิดขึ้นเป็นที่พึงพอใจสักเท่าไหร่อาจจะมีการล่าช้าบ้างหรืออะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำให้หงุดหงิดต่อจิตใจหรือไม่ได้ดำเนินการตามที่ใจเป้าหวังนะครับสถานการณ์นั้นก็จะ ไปสู่ของความเติบโตในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการเสียทีใครที่อยากจะจับทำอะไรนะครับในช่วงเก้าวันนี้ก็มีโอกาสในการที่จะได้ตัดสินใจเข้าไปนะครับบางคนอยากจะทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บางคนอยากจะเป็นนายหน้านะครับหรือบางคนนั้นอาจจะคิดในเรื่องของการที่จะทำธุรกิจร่วมกับคนในครอบครัวนะครับเป็นธุรกิจครัวเรือน ที่จะเกิดขึ้นก็เป็น ทิศทางที่ดีต่อไปนะครับที่เข้ามาเติมเต็มกับความเป็นสิบเหรียญนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะครับที่แตกต่างไปจาก ที่ผ่านมานั่นเองนะครับบางทีที่ผ่านมาอยากนะครับตั้งใจบางคนนั้นอาจจะมีการเตรียมการนะครับเตรียมเงินทุนเอาไว้เงินก้อนนะครับบางคนก็นำเงินก้อนที่เป็นเงินเก็บสะสมไว้นะครับอยากจะนำมาลงทุนกับไอเดียต่างๆมากมายนะครับที่ผ่านมา ก็อาจจะไม่เป็นดังที่ใจคิดดังที่ใจหวังไม่มีโอกาสในการที่จะได้เริ่มต้นของการดำเนินการงานหรือธุรกิจเสียทีนะครับจึงทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อจิตใจนั่นเองนะครับที่ อะไรมันเข้ามาแล้วก็ไม่เปิดโอกาสนะครับแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาบ้างอะไรบ้างไม่สบอารมณ์บ้างนะครับกับการที่ไม่ได้ดำไม่ได้ดังใจนะครับที่ผ่านมาแต่ต่อไปนี้นะครับก็จะ เกิดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับมาเติมเต็มได้มีการบางคนก็อาจจะมีการไปร่วม ในเรื่องของการทำการงานธุรกิจร่วมกับผู้อื่นอย่างเช่นสมาคมต่างๆนะครับหรือในกลุ่มชุมชน กลุ่มองค์กรต่างๆนะครับที่มีการร่วมแรงร่วมใจกันอาจจะมีการแปลธาตุวัตถุดิบนะครับร่วมกลุ่มกันแล้วก็จัดเป็นในการผลิตอะไรเป็นผลิตภัณฑ์ในพื้นที่อะไรก็ตามแต่นะครับที่จะ ส่งผลที่จะมีรายได้รายรับเข้ามาที่จะ มีผลกำไรที่จะได้มาแบ่งกันในทิศทางที่ดีนะครับก็เป็นโอกาสดีของการที่จะได้ ทำร่วมนะครับและก็ การงานธุรกิจหรือการให้บริการใดๆนะครับที่มีความ เติบโตรุ่งเรืองเข้ามามากมายนะครับการให้บริการก็มีผู้มาใช้บริการมากการผลิตสินค้าอะไรนะครับที่ในรูปแบบของบริษัทต่างๆนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของการผลิตเข้ามามากมายกว่าเดิมนะครับมาเติมเต็ม อาจจะเป็นช่วงเปิดศักราชใหม่มาปีนี้นะครับเป็นปีมังกรนะครับที่ทำให้ ชาวราศีมีนอาจจะได้รับโอกาสนะครับเป็นปีมังกรทองก็ได้นะครับที่ตั้งแต่เริ่มต้นปีจะมีออเดอร์ก็มามากมายนะครับการให้บริการก็คนมาใช้บริการเยอะหรือใครที่ ทำ เกี่ยวกับแม้นจากงานอยู่กับที่ก็ตามประจำตำแหน่งก็ตามนะครับก็จะมีงานหลายอย่างก็มาให้ได้สะสางบางทีบางวันนั้นก็อาจจะทำไม่เสร็จตามเวลาก็ได้นะครับอาจจะมีการออกเอี้ยวกลับไปทำที่บ้านหรือการผลิตสินค้าอะไรผลิตอะไรออกมานะครับของรูปบริษัท ห้างหุ้นส่วนใดๆนะครับก็จะมีการขยับขยายแบ่ง ในเรื่องของเวลาการทำงานที่ขยับขยายเพิ่มโอทีก็มีนะครับหรือถ้ามันมากจริงๆนะครับก็จะมีการ ล้นเวลาออกไปแล้วก็มีการจัดแบ่งกะนะครับมีการ เดินการผลิต ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้นะครับก็มีการหมุนเวียนพนักงานในเรื่องของการ ผลิตต่อสินค้าหรือของที่จะต้องดำเนินการให้ทันกับเวลานั่นเองนะครับแล้วก็ทรี ออฟวานนะครับสามไม้เท้าการรุกคืบหน้าไป ในทิศทางที่ดีนะครับการที่ ธุรกิจเจริญเติบโตรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เข้ามานะครับเมื่อมีออเดอร์เข้ามามากก็แน่นอนนะครับบางบางบางบริษัทบางที่นะครับบางทีสินค้าการได้รับออเดอร์เข้ามานั้นไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับอาจจะมี ที่มาจากต่างประเทศเข้ามานะครับก็ทำให้มีการผลิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองการจำหน่ายจ่าย แจกออกไปการค้าการขายใดๆนะครับที่มีการสั่งเข้ามามากมายให้มีการผลิตก็มีเพิ่มมากขึ้นกับการได้รับความนิยมในทิศทางที่ดีนะครับที่เข้ามา ทำให้เจริญรุ่งเรือง ให้กับชาวราศีมีนนะครับก็เรียกว่า บางทีที่ผ่านมานั้นอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจกับชาวราศีมีนสักเท่าไหร่นะครับในปี ที่ผ่านมาหรือในช่วงก่อนจะสิ้นปีก็ได้นะครับที่อาจจะมีอะไรที่คิดอยากจะทำแล้วก็ไม่เป็นดังใจหวังนั่นเองนะครับแต่ต่อไปนี้เก้าวันนี้นะครับก็จะมีการ ได้จับฉวยโอกาสนั้นและก็มีการเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จบางคนก็ระดมหาข้อมูลนะครับพบกับหลายๆฝ่ายหลายคนในเรื่องของการศึกษารายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ พบปะผู้คนแล้วก็ ความสนิทสนมความรู้สึกอารู้จักกันด้วยดีนะครับก็ขอคำแนะนำในทิศทางที่ดีจากบุคคลอื่นนะครับเป็นการเสริมความรู้เสริมประสบการณ์จากผู้อื่นนั่นเองก็นำมาประยุกต์เพิ่มเติมกับ ความรู้ของตนเองก็ทำให้มีการวางแผนกลยุทธ์มีการเริ่มต้นลงทุนหรือบางคนก็ธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้วก็มีการต่อยอดเดินหน้าต่อไปมากยิ่งขึ้นก็มีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองไปสู่ความสำเร็จและก็ความมั่งคั่งที่รออยู่ในทิศทางที่ดีนะครับก็เต็มสิบ สิบเหรียญนะครับที่จะนำมากับความสำเร็จที่ส่งผลในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์เข้ามาค่อนข้างดีนะครับในช่วงเก้าวันนี้ และก็คงดำเนินต่อไปอย่างยาวนานนะครับที่อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับกับการเป็นอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็รุกคืบหน้าเติบโต อาจจะไปสู่การทำธุรกิจที่ส่งไปถึงระดับต่างประเทศนะครับโกอินเตอร์ต่อไปก็เป็นโอกาสดีๆที่การขยับขยายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนนะครับในช่วงเก้าวันแรกนี้การเงิน จะเข้ามาแบบไหนนะครับแล้วก็ดูแลกันอย่างไรให้อยู่ในสถานการณ์ของความปลอดภัยไปไปแรกนะครับ Two of Swords นะครับ แน่นอนในเรื่องของการดึงดูดเงินในเรื่องของธุรกิจสื่อสารหรือธุรกิจออนไลน์นะครับที่ส่งผลในเรื่องของการดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาใครที่ทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็จะได้รับการส่งเสริมในทิศทางที่ดีได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับที่ทำให้ธุรกิจนั้นกว้างขวางนั่นเองนะครับ ดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาในวันต่อวันได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องมีความรู้ความสามารถพอสมควรนะครับเต็มที่กับการที่จะตัดสินใจอะไรออกมาให้รวดเร็วนะครับเพราะบางทีถ้าเราตัดสินใจช้าบางทีก็พลาดโอกาสทองโอกาสดีๆก็หลบไปได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมในทุกๆสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรที่จะได้มีความรู้สนับสนุนอย่างถูกต้องนะครับตัดสินใจไม่ผิดพลาดนะครับหรือไม่ช้าในเรื่องของการตัดสินใจนะครับก็จะทำให้พบกับเส้นทาง ของการดึงดูดเงินมาที่ดี The Hermit นะครับก็คือในเรื่องภูมิปัญญาความรู้นั่นเองนะครับก็การได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม นะครับทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นความกระจ่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นในเรื่องของธุรกิจการงานที่จะนำมาซึ่งรายได้นำมาซึ่งผลประโยชน์ที่จะได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับนำไปสู่ชีวิตที่สดใสในทิศทางการ เงินนะครับ แล้วก็ Three of Cups สามถ้วยนะครับก็เหมือนกับเรื่องของการงานนะครับการงานก็ขึ้นมาด้วย Three of Cups นะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น และก็ส่งผลในเรื่องของผลประโยชน์ได้รับรายได้นะครับกับสำเร็จได้เฉลิมฉลองก็เตือนย่อมนำมาซึ่งการเงินนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับบางคนก็มีการจับฉวยงานใหญ่ๆนะครับธุรกิจใหญ่ๆธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นนายหน้านะครับหรือบางคนก็มีการร่วมกลุ่มกับหลายๆฝ่ายนะครับ สมาคมในพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับนี่ก็มีผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาก็มีการรวมกลุ่มกันแปลวัตถุดิบในพื้นที่ออกมาเป็นก็ร่วมกลุ่มกันหลายๆกลุ่มก็ส่งผลในเรื่องของ รายได้รายรับแล้วก็มีความเฉลิมฉลองแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องผลกำไรกันในทิศทางที่ดีนะครับ และก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการที่จะหาเงินนะครับอัศวินถือดาบนะครับมีจุดเป้าหมายในการที่จะตะลุย มีพลังเหลือเฟือนะครับในการกระตือรือร้นในการที่จะหารายได้เข้ามาและก็เข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับ แต่อาจจะมีรายจ่ายนะครับสำหรับบางคนนะครับที่รออยู่พุ่งตัวเช่นกันนะครับกับสถานการณ์ของการจ่ายในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่จะต้อง พยายามหาเงินเข้ามาให้ทันนะครับกับสถานการณ์ที่ต้องจ่ายนะครับแต่อย่างไรก็ตามเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็โอกาสดีๆที่เข้ามานะครับ Eight of Pentacles นะครับทิศทางของการที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะมาในรูปแบบของ ความสำเร็จของการงานก็ตามนะครับที่บางทีงานโครงการใหญ่ๆเข้ามานะครับบางทีที่ผ่านมาอาจจะเว้นระยะในเรื่องของการที่จะได้ทำโครงการอะไรที่มีผลกำไรมากมายนะครับแต่ช่วงเก้าวันนี้อาจจะมีถูกหยิบยื่นมาให้หรือโอกาสที่คว้ามาได้นะครับกับการที่ได้มี โครงการที่จะผลกำไรเป็นเงินก้อนเป็นผลกำไรมากมายนะครับหรือบางคนก็ในเรื่องของการมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ ที่ถูกหยิบยื่นให้ด้วยบุญวาสนาของท่านนะครับที่เมตตาปราณีจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะครับก็ยื่นในเรื่องของโชคลาภเข้ามาให้กับเงินก้อนโตๆนะครับหรือบางคนก็ มาจากความสำเร็จของการงานเงินก้อนโตๆนั่นเองที่มีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับ ในเรื่องของป้ายเสียก็ไม่มีอะไรที่ต้องระมัดระวังสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ก็อย่างที่ ไพ่สองดาบที่เราต้องเพิ่มความรู้ความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจออนไลน์อย่างที่กล่าวมานะครับก็เสริมเพิ่มพูนปัญญาอะไรที่เรายังไม่รู้กระจ่างชัดก็กระจ่างชัดนะครับก็มีการเสริมเพิ่มความรู้เข้าไปมากมายถ้าหาข้อมูลไม่เจออะไรก็อาจจะไปพบกับคนที่เขารู้ที่เขามีประสบการณ์นะครับเป็นการหาความรู้แนวความคิดเข้ามาก็อย่าง ที่ได้พบกับหลายๆฝ่ายหลายๆคนนั่นเองในเรื่องของการงานนะครับที่จะเรียนรู้อะไรแล้วก็ดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามานะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาว ราศีมีนนะครับในช่วง เก้าวันแรกของปีใหม่นี้นะครับ การ เงินนั้นก็ดีนะครับการงานก็ดีทีนี้มาดูในเรื่องของ ความรักบ้างนะครับความรัก ของชาวราศีมีนนะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับ แล้วก็แปดดาบ แล้วก็ อก ไม้เท้านะครับ Six of Wands Eight of Swords Eight of Swords Six of Wands แล้วก็ The Devil นะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้านะครับ The Star นะครับ การเป็นที่ชื่นชอบยอมรับในทิศทางที่ดีนะครับ คนที่เคยมีปัญหาในเรื่องของความรักที่ผ่านมานะครับอาจจะมีการต้องใช้ความพยายามในเรื่องของการปรับสมดุลนะครับอาจจะที่ผ่านมาบางคนนั้นอยู่ในสถานการณ์ของความผิดหวังในเรื่องของความรักมานะครับกับรักที่ไปต่อก็ไม่ได้นะครับแล้วก็จะ ถอยหลังกลับก็ไม่ได้ก็จะอยู่ในสถานการณ์ของความเจ็บปวดนั่นเองนะครับก็อาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยารักษาปรับสมดุลจิตใจร่างกายนะครับความเป็นสตาร์นะครับที่จะกลับมาฟื้นฟูให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับในการดำรงชีวิตด้วยความสุขนะครับกับสถานการณ์ที่ผิดหวัง บางคนนั้นคนโสดนะครับก็มีโอกาสพบนะครับกับความรักที่ดีๆนะครับพบกับคนที่อยู่ในฐานะมั่งมีสีสุขนะครับมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแต่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่จะเข้ามาเป็นรักดีๆนะครับที่สานความรักสัมพันธ์เป็นผู้ที่อยู่ในสายเปย์สักนิดหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาดูแลกำชูกับชาวราศีมีนได้เช่นกันนะครับกับพบคนที่ ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแต่ก็มีความมั่นคงในทิศทางการงานการเงินและก็เป็นผู้ที่ดูแลในความรักในทิศทางที่ดีนะครับถ้าว่าเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคนโสดถ้าได้พบไก่เข้ามาในช่วงเก้าวันนี้นะครับส่วนบางคนนั้นก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับกับความเป็นโสดนะครับก็ เดินมานานพอสมควรแล้วนะครับก็ยังต้องเดินต่อไปเพราะยังไม่พบคนที่ จะถูกอกถูกใจนั่นเองนะครับผ่านมาก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่าใครที่เป็นที่สนใจนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ก็ยังไม่พบนั่นเอง นะครับอยู่ในสถานการณ์ของการ ยังมืดอยู่นะครับว่าจะเจอคนรักหรือเปล่าก็ต้องเดินต่อไปนะครับกับความเป็นโสดหวังว่าสักวันหนึ่งคงจะได้พบรักที่ดีๆนะครับที่จะมีเข้ามานั่นเองนะครับ ส่วนบางคนนะครับบนโสดในช่วงเก้าวันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับที่อาจจะ มีรักเข้ามาสร้างสถานการณ์ของความอึดอัด ได้เช่นกันแล้วก็ ภายหลังก็จะอยู่ในสถานการณ์ของการที่จะต้องเยียวยาจิตใจได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าปีใหม่อยู่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่นะครับบางคนนั้นก็จะออกไปหาแหล่งสำราญเบิกบานใจนะครับ หรือไม่ได้ออกไปไหนก็ตามอาจจะมีใครเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นนะครับคนที่เข้ามาสร้างความผูกพันนั้นอาจจะเป็นคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้เป็นคนที่ชอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับอันนี้ก็ดูดีๆนะครับถ้าไม่พึงปรารถนารักแบบนี้นะครับเพราะรักแบบนี้นั้นเข้ามาแค่ช่วงประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะครับที่อาจจะทำให้ลุ่มหลงกันใน ความสัมพันธ์แล้วก็มีการพยายามจะปล่อยวางนะครับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดพยายามจะปล่อยวางแต่ฝ่ายที่ลุ่มหลงนั้นก็เป็นการถอนตัวยากนั่นเองนะครับเพราะว่าตกหลุมรักไปอย่างลึกซึ้งแล้วนะครับก็เลยถอนตัวยากนั่นเองนะครับก็จำเป็นที่ จะต้องอยู่ในสถานการณ์ของความ รู้สึกไม่ค่อยดีต่อจิตใจนะครับถ้าถูกทอดทิ้งไปก็ทำให้อยู่สถานการณ์ของความเจ็บปวดนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในเรื่องของการพักรักษาใจนั่นเองต่อไปอันนี้ก็ดูดีๆนะครับก่อนที่จะตกลงรักใครนะครับถ้าว่ายังประคองรักความอาประคองความเป็นโสดต่อไปโดยไม่พึงปรารถนารักแบบนั้นก็พยายามดูแล ให้ความเป็นโสดนั้นเดินไปในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้คู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงเก้าวันนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มีการดูแลเอาใจใส่นะครับสำหรับคู่ที่ไม่มีปัญหานะครับในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนคบหรือใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะครับก็มีการดูแลเอาใจใส่อย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับก็มอบความรู้สึกดีๆเข้าหากันนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นในช่วงนี้มีความดื่มด่ำเป็นพิเศษนะครับที่ดูแลกันด้วยความมีเสน่ห์นะครับก็ทำให้ความรักชุ่มฉ่ำในความรักความสัมพันธ์ส่วนคู่ที่มีปัญหานะครับก็ อาจจะต้องใช้ความพยายามนะครับในการที่จะปรับสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ไม่ได้ส่งผลไปในทิศทางที่เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็แก้ ทำให้รู้สึกอึดอัดในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับแต่ถ้า มาดูแลใจใส่กันอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ของความรักที่มีปัญหานั้นได้รับการเยียวยาในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็เกิดความสมดุลขึ้นในความรักความสัมพันธ์แล้วก็จะกลายเป็นรักที่มั่นคงต่อไปกับการเดินหน้าต่อไปอย่างมีคุณค่าในความรักความสัมพันธ์นะครับที่เดินหน้าอย่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันอย่างมีคุณค่านะครับก็ทำให้ความรักสู่ชัยชนะความมั่นคงในทิศทางที่ดีของคู่รักที่มีปัญหานะครับหลังจากที่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมอบความรู้สึกดีๆเข้าหากัน นะครับถ้าใครที่ไม่เคยทุ่มเทในเรื่องของ การมอบความเสน่หาให้กันนะครับก็ทุ่มเทเข้าไปในช่วงนี้นะครับแต่ว่ามีปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับก่อนมาดูแล เอาใจใส่เติมพลังให้กันอย่างมีคุณค่านะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาก็เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือในสถานการณ์ของ ความรักนะครับและก็ทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีมีนนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับในช่วง เก้าวันนะครับก่อนเก้าวันแรกของปีพุทธศักราชใหม่นะครับก็เป็นโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็อย่างที่กล่าวมานะครับก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ